สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครูชิตจะพามาดูที่มาของสมการในการหาคาบการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกาอย่างง่ายหรือ ซิลเปิลแพนดูลัม นะครับ นี่ครูเริ่มต้นจากนี้ครับถ้าสมมตินะครับว่า มีลูกตุ้มตัวหนึ่งนะครับ อาจจะแกว่งอยู่บนพื้นเพดานนะครับก็ได้ โอเคนะครับ ซึ่งภายใต้เงื่อนไขนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้สมการที่จะ พิสูจน์ต่อไปนี้นะครับ เจ้ามุมทีต้านะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราจับ เจ้าลูกตุ้มตรงนี้ดึงออกมานิดนึงเนี่ยนะครับ ด้วยมุมทีต้าค่าหนึ่งที่ทำกับแนวดิ่งนะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับมุมที่เราใช้นะครับจะเป็นต้องเป็นมุมทีต้าที่มันแบบ น้อยๆนะครับ ทีนี้ถามว่าน้อยแค่ไหนนะครับในทางที่ เราจะใช้เนี่ยนะครับ ไอ้เจ้ามุมนี้นะครับจะต้อง จริงๆควรจะน้อยกว่า สิบ องศา นะครับหรือ ถ้าในทางปฏิบัตินะครับเวลาเราทดลองแลบอะไรพวกนี้นะครับถ้ามัน ซึ่ง สิบ องศานะครับมันอาจจะวัดยากเกินไปนะครับอาจจะ ยอมรับที่ สิบห้า องศาอ่ะก็ก็ก็ได้นะครับนั่นคือในทางการทดลองนะครับ ทีนี้นะครับแต่ไงก็แล้วแต่แหละนะครับ ไอ้เจ้าค่าทีต้าตรงนี้นะครับสุดท้ายมันจะมีผลต่อค่าความคลาดเคลื่อนนะครับถ้าสมมติว่า มุมทีต้ามันมากนะครับสูตรที่เราจะพิสูจน์ต่อไปนี้มันอาจจะ ใช้ไม่ได้จริงนะครับหรือมีความคลาดเคลื่อนเยอะนะครับฉะนั้นให้เรียนจำไว้นะครับว่า ในกรณีนะครับกรณีนี้นะมุมทีต้าที่ใช้ต้องเป็นมุมทีต้าที่มันน้อยๆนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ มาเริ่มตรงนี้ต่อครับถ้าสมมติเราดึงตัวนี้ออกมานะครับแล้วเกิดแล้วปล่อยนะครับแน่นอนว่าเจ้าลูกตุ้มนี้นะครับมันก็จะแกว่ง อ่ากลับไปกลับมานะครับ ซึ่งถ้าเราปล่อยด้วยมุมเท่าไหร่นะครับถ้ามันเป็น ซิลเปิลแพนดูลัม จริงนะครับมันจะต้องมา ปลายสุดฝั่งนี้ด้วยมุมเท่านั้นด้วยมุมทีต้าเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับการที่มันแกว่งกลับไปกลับมาได้นะครับแน่นอนว่า มันจะต้องมีแรงมากระทำ ถูกไหมครับซึ่งแรงนั้นคืออะไรนะครับนี้เรามาดูครับ ถ้าเรามาพิจารณานะครับแรงที่กระทำต่อเจ้ามวลก้อนนี้ก็จะมีหนึ่งนะครับนั่นก็คือแรง เอ็ม จี อ่ะเดี๋ยวเขียนเป็นสีน้ำเงินดีกว่าครับ ซึ่งลงในแนวดิ่งเสมอแบบนี้นะครับ สองนะครับ อ่า ถ้าเรามาพิจารณานะครับในแนวสู่ศูนย์กลาง กับแนวสัมผัสตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้ก็จะเป็นมุม ทีตาเช่นเดียวกันนะครับลองจินตนาการนะครับตัวนี้ ขนานกันนะครับลากเส้นตัด เพราะฉะนั้นมุมตัวนี้นะครับก็จะเท่ากับมุมตัวนี้นั่นเอง เสร็จแล้วนะครับแรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงที่มันดึงให้มันกลับไปกลับมานะครับอันนี้เราพิจารณาที่ไม่มีแรงต้านอากาศนะครับ นั่นก็คือแรง เอ็ม จี sin ธีต้านั่นเอง นะครับ ฉะนั้นนะครับตามกฎของนิวตันเนี่ยนะครับ เมื่อแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์นะครับแน่นอนว่า วัตถุก็จะขึ้นด้วยความเร่งนะครับฉะนั้นสมการที่ครูจะตั้งมานะครับก็จะเป็น เริ่มต้นนะครับคือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ในกรณีนี้เราคิดตามแนวสัมผัสนะครับ ตามแนวสัมผัสก็คือแนวนี้นะครับ เพราะแรงลัพธ์นะครับจริงๆก็คือ เอ็ม จี sin ธีต้านั่นเองนะครับ แต่นิดนึงนะครับในกรณีนี้นะครับ เราอาจจะ ต้องมากำหนดจุด ตัวนี้ก่อนนะครับ จุดที่อยู่ตรงกลางตัวนี้นะครับ เราตั้งชื่อมันนะครับว่าจริงมันก็คือตำแหน่งสมดุลนั่นแหละนะครับ จริงไอ้เส้นที่ลากนะครับลากจากตำแหน่งสมดุล มายังตำแหน่งที่ วัตถุอยู่หรือตำแหน่งปลายฝั่งนี้นะครับ จริงๆมันก็คือการกระจัด x นั่นแหละนะครับ แล้วก็กำหนดความยาวเชือกเลยด้วยเลยก็ได้นะครับ ความยาวเชือกเป็น L อ่า ซึ่งถ้าเรายึดตามทิศของ การกระจัด ให้เป็นบวกนะครับนั่นหมายความว่าแรง เอ็ม จี sin นะ ก็จะ ติดลบ นะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ถ้าเราพิจารณาเฉพาะขนาดนะครับ เราอาจจะพิจารณาเป็นแบบนี้เลยก็ได้ครับ ขนาดของแรงลัพธ์ ถ้าไม่อยากยุ่งยากเรื่องของเครื่องหมายนะครับก็เป็นขนาดของแรงลัพธ์ ซิกมา F นะครับเท่ากับ M แล้วก็ขนาดของความเร่งนะครับคือคิดเฉพาะขนาดนะ โอเค เพราะ เอ็ม จี sin ก็ต้องไม่ต้องใส่เครื่องหมายบวกลบใดๆนะครับ เพราะว่าค่าเวลา ก็ เป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ ซึ่งเราก็ หาเฉพาะขนาดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ A ในกรณีนี้นะครับ simple harmonic A ก็เท่ากับ โอเมก้ากำลัง สอง x อ่าอันนี้ก็คิดเฉพาะขนาดนะครับ จริงๆ A มันควรจะเป็น ลบโอเมก้ากำลัง สอง x ถูกไหมครับ แต่อันนี้เราคิดเฉพาะขนาดมันก็เลยเป็นโอเมก้ากำลัง สอง x นะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการตัด m กับ m ทิ้งไป ตามทันนะครับ ในกรณีนี้นะครับ จริงๆ ถ้าเรามาพิจารณาที่ค่าไซน์ต่อนะครับไซน์ก็คือข้ามฉากถูกไหมครับ ทีนี้มุมฉากคือตรงไหนนะครับ จริงรูปที่ครูวาดมันจะอาจจะไม่สมมาตรเท่าไหร่นะครับ จริงมุมฉากก็คือมุมนี้ครับ ปึ๊บอ่า ทีนี้ค่าไซน์คืออะไรครับไซน์ข้ามฉากนะครับไซน์คือ x เอ้ยข้ามฉากข้ามคือ x ใช่ไหมครับ ฉากก็คือด้านเส้นประเส้นนี้ครับ อ่าซึ่งจริง มันก็ ค่อนข้างที่จะยากในการวัดนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหานะครับ เขาก็เลยค่าใช้ค่าประมาณครับ ใช้ค่าประมาณยังไง ทีนี้ในกรณีนี้นะครับ ถ้ามุมทีต้ามันน้อยๆนะ ถ้ามุมทีต้ามันน้อยๆ มันจะส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ส่งผลให้เกิด ค่าไซน์ทีต้านะครับ มันจะมีค่าประมาณค่า tan ทีต้านั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ขอพูดถึงที่มาแล้วกันนะครับ ถ้าค่ามุมทีต้าน้อยๆนะครับ ค่าไซน์ทีต้ามันจะมีค่าประมาณค่า tan ทีต้านะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ ในกรณีนี้นะครับ เราอาจจะใช้ค่าไซน์ตัวนี้เป็นค่าประมาณคือค่า tan ได้ อ่า ก็ประมาณเป็น g tan นะครับ ก็จะเป็น g tan คือข้ามชิดใช่ไหมครับ ข้ามก็คือ x ชิดก็คืออะไรครับ ก็คือ l เพราะมันก็เลยเป็น g x ส่วน l เท่ากับ m แล้วก็ โอเมก้ากำลังเอ้ย m ตัดไปแล้ว โอเมก้ากำลังสอง x เสร็จแล้วนะครับเวท x กับ x ก็ตัดกันไป เราจะได้โอเมก้านะครับ เท่ากับ square root g ส่วน L นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้โอเมก้าหรือ ความถี่เชิงมุมนะครับเท่ากับ square root g ส่วน L แล้วเนี่ยนะครับ นี่ลองแทนไอ้เจ้าโอเมก้าตัวนี้นะครับ เป็นสองพาย ส่วนคาบนะครับหรือสองพาย f ก็ได้นะครับเพราะถ้าเราต้องการหาความถี่นะครับ ก็จะได้เป็น f เท่ากับ หนึ่งส่วนสองพาย square root g ส่วน L นั่นเอง หรือถ้าเราต้องการหาคาบนะครับเนื่องจากคาบเป็นส่วนกลับของความถี่เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสองพายนะครับเท่ากับ square root L ส่วน g นั่นเอง นี่คือที่มาของ สมการนะครับ ในการหา คาบเวลาความถี่แล้วก็ความถี่เชิงมุมของ การเคลื่อนที่ ของลูกตุ้มนาฬิกาอย่างง่ายนะครับแต่ย้ำนะว่าสูตรนี้ใช้ในกรณีที่มุมทีต้ามันน้อยๆนะครับ